เอาล่ะ สวัสดีครับ กลับมาพบอีกครั้งในรายการ Knight Rocker ที วี นะครับ เออ วันนี้ผมไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่อะนะ เสียงไรเบา <laughs> เออ วันนี้เราจะมารีวิว เอ่อ โมเดล monster ใหม่นะครับ เป็นโมเดลที่โคตรโมเอะเลยของทางญี่ปุ่น จะเรียกว่าไงเดียผมไม่กล้าตีมันเลยอะ <laughs> อ่า นะครับ อืม เริ่มต้นกันที่ เอ่อ หาก่อน skeleton นะครับ อืม กำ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 ปับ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  อุ้ยเกือบเกือบเอาใหม่นะครับใหม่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  อ่าชึบ skeleton นะครับผมมีอยู่สามเวอร์ชัน อันนี้แบบหมวกปิดนะครับ เดี๋ยวแบบนะ ฟึบ คือตอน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 กลางวัน ตอนกลางวันถ้าเกิดแป๊บนะ ตอนกลางวันเธอจะเปิดหมวกนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตอนกลางคืน เธอจะปิดหมวกนะครับอย่างนี้ โอเคนะครับ แต่ว่า creeper ครับ creeper จะมีเวอร์ชันเดียว หาไม่ได้หน่อยดิ นี่ครับผมวอลเอซะ ต่อไปก็ซอมบี้นะครับ ดูดูเหมือนหมายังไงไม่รู้ <laughs> เอ่อ สวัสดี มันมันมีไม่เยอะเท่าไหร่หรอกครับ ในตัวโมเดลเนี้ย ส่วนอันนี้ก็ spider ผมว่าน่ารักสุดแล้วนะ spider เนี่ย โอ้พระเจ้า เราตีเธอสักป้าบ อ้าย โอเคครับผม อ่า ต่อไปก็ Enderman นะครับผม อือหือ โมเอะซะ <laughs> ยังยังไล่ไม่เลิกอีกฮะ โอ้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 ยสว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 ย Enderman ก็จะมีสามเวอร์ชันเหมือนกันนะครับผม เอ่อ โอ้โห พระเจ้า เพิ่งสังเกต <laughs> ไปไปตอนกลางคืนต่อ อันนี้ก็เป็นเป็น pig zombie นะครับ ดูทุเรศที่สุดแล้วครับ ไอตัวนี้ผมกล้าตีนะ <laughs> แล้วก็ต่อไป ghast ครับผม ฮัลโหลฮัลโหล แล้วหันมานี่หน่อย โอ้พระเจ้าอย่ายิงนะ อย่ายิงนะ แล้วก็บิกินี่บลัส <laughs> ครับผม ควันขึ้นซะ โอเคครับ ลงจะลงตัวโมเดลนี้ได้ต้องลง Mob Talker ก่อนนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ แล้วก็นี่ครับ แหม ส่วนตัวผมว่าผมชอบสไปเดอร์มากที่สุดแล้วนะ อ่ะ ของั้นขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ว้าไฟไหม้